รีวิวแต่ใกล้จะลงแล้ว เป็น earbud ค่ะ Soundcore a30 นะ ก็ มองหน้าปากซอยยังรู้ว่าแพง เพราะไฮโซมาก ราคาอันนี้ตอนเราซื้อมา หกพัน แต่ว่าตอนนี้เป็นผู้ประสบภัยแล้ว คือมันราคาลดลงเหลือ สี่พัน เท่านั้น คือลดไปแล้ว สองพัน ภายในเวลา สาม วัน ทั้งๆที่มันเพิ่งเปิดตัวเมื่อตอน สิบ สิบ ที่ผ่านมานี้เอง กูจะบ้า ในแง่การใช้งานนะ การเป็นหูฟังบลูทูธคือห่วยแตก connect disconnect อะไรช้ามากไม่ได้เรื่องเลย แต่ว่าถ้าสมมติในแง่การเป็นหูฟังสำหรับการนอนหลับก็ให้คะแนนกลางๆนะ มันเงียบจริง แต่ว่าอันเนี้ยเวลาใช้เพื่อให้มันเงียบสุดๆอ่ะ มันต้องเปิด audio noise cancelling หรือ เอ เอ็น ซี mode อันนั้นนะด้วย แต่การที่จะเปิด เอ เอ็น ซี mode ทั้งคืนอ่ะหนึ่งครั้งอ่ะ จะใช้ได้แค่หนึ่งคืนเท่านั้นต่อการชาร์จไม่มากกว่านั้นเลย เพราะว่าตัวกล่องเป็นตัวดักฟัง แล้วก็เหมือนเหมือนตัวกล่องมันจะเป็นตัวดักดักฟังอะไม่ได้เป็น power bank ในแง่นั้นอะแล้วก็ตัวหูฟังเองอะก็ใช้งานได้แค่ คือ max สุดเท่าที่เรานอนอะประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงคือโคตร max และแม่งไม่น่าจะเกินนี้ได้ แล้วเราก็นอนประมาณนั้นแหละ เออ แต่ว่ารู้สึกว่าถ้าใครที่นอนนานกว่านั้นนอนเป็น สิบ ชั่วโมงแต่คงไม่มีมั้ง อาจจะใช้แล้วไม่ work เพราะแบตมันน่าจะหมดกลางทางแน่ๆนะ มาดูสวยดีดูแพงดูออกเลยอะแต่ว่าไม่เหมาะกับการเป็นหูฟังบลูทูธเหมาะกับการเป็นหูฟังนอนหลับเนี่ยแหละ เพราะว่าเสียงเสริงอะไรไม่ได้ดีขนาดนั้น Soundcore มันจะมีฟังก์ชันเสียงมากมายที่รู้สึกว่าเออ ดูดี ดูดีมากๆนะคะ แล้วก็ตรงตามทฤษฎีที่แบบเออนอนหลับมันต้องฟังเสียงแบบไหนนะคะ มีมีแบบ เอ ไอ มีแบบ white noise นะ ก็ครบอยู่ แต่ว่าราคาแรงอะ ก็เลยก็เลยนิดนึงแอบติด ทีนี้ถ้าใครหูเล็กมากๆ แบบหูเล็ก หูเล็กอะแล้วก็เจาะหูด้านในอย่างเงี้ย รู้สึกว่าอีกนิดนึงเกือบจะใส่ไม่ได้แล้ว ก็เลย ถ้ามันมีช็อปที่ไทยสักช็อปหนึ่งแล้วให้เราไปลองน่าจะดีนะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเพื่อนๆที่หูไซส์ปกติคิดว่าใช้ได้ คือตัวหูฟังมีซิลิโคน มี Memory Foam ให้เลือกหลายไซส์เลยเป็น เอ็กซ์ เอส เอ็กซ์ แอล อะไรถ้าในแง่การใช้งานได้แค่แบบหนึ่งคืนต่อหนึ่งครั้งก็นิดนึงก็ติดนิดนึงอะถ้าใครไปต่างประเทศที่แบบต้องนั่งเครื่องบินนานๆอะไรอย่างนี้ก็อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์นะ